Would you rather ระหว่างสองข้อนี้คุณจะเลือกอะไร ระหว่างเป็นคนที่เล่นดีที่สุดในทีมแพ้ หรือเล่นแย่ที่สุดในทีมชนะ ข้อนี้ก็คือมันจะรวมทุกอย่างเลยแบบเกมหรือกีฬาอะไรพวกเนี้ยคือต้องบอกว่าผมเคยเจอเรื่องพวกนี้บ่อยๆนะครับถึงแบบฝั่งเราชนะในตานั้นแต่แบบเราเล่นได้แย่ มันรู้สึกแย่นะเว้ยรู้สึกแบบตัวเองไร้ประโยชน์อะแต่กลับกันถ้าทีมเราแพ้แล้วแบบเราได้ เอ็ม วี พี อะมันแบบ <laughs> รู้สึกดีกว่านะ แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณไปแข่งด้วยนะ ถ้าสมมุติคุณไปแข่งอะไรสักอย่างที่แบบมีเดิมพัน เช่นไปแข่งงานเกมระดับใหญ่ๆ แข่งโอลิมปิกหรือแบบบอลลีกใหญ่ๆ ก็ต้องบอกว่าแชมป์ดีกว่าใช่ไหมแย่ก็ช่างมันดิ แต่ถ้าต้องเลือกสองข้อนี้นะ เอาจริงๆก็เลือกชนะเหมือนเดิมแฮะ เอาน่าถึงจะรู้สึกแย่ที่เล่นไม่ดีแต่ชัยชนะมันหอมหวานนะ คุณจะเลือกอะไรระหว่างพลังที่ทำให้ทุกอย่างโตขึ้นได้ หรือพลังในการแปลงร่างเป็นสัตว์ ก่อนอื่น ข้อสีแดงเนี่ยมันคือ grow up นะครับ การเติบโต ไม่ได้หมายความว่าทำให้อะไรสักอย่างใหญ่ขึ้น ถ้าใครสักคนกำลังคิดจะทำให้ไอ้นั่นใหญ่ขึ้นก็เสียใจด้วยนะครับ คุณลองคิดดู ถ้าคุณปลูกอะไรสักอย่างหรือแบบคุณเป็นเกษตรกรอะไรเงี้ย คุณปลูกวันนี้ทำให้มันโตวันนี้ขายวันนี้เลยยังได้นะครับ ดีใช่ไหม แต่เมื่อกี้นี่มีความคิดแปลกๆแวบเข้ามา ถ้าเราเดินไปโรงเรียนอนุบาลหรืออะไรพวกเนี้ย แล้วไปทำให้เด็กทุกคนที่นั่นนะโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วเด็กพวกนั้นเนี่ยจะมีความคิดเหมือนผู้ใหญ่หรือเปล่า หรือว่าครอบครัวเขาจะต้องเลี้ยงผู้ใหญ่ที่มีสมองเหมือนเด็ก งั้นอย่าเอาไปใช้แบบนี้เลยครับ ตอนนี้ข้อพลังในการแปลงร่างเป็นสัตว์ครับ ก็แปลงร่างเป็นสัตว์ไง เออถ้าคุณอยากจะบินได้ คุณก็แปลงร่างเป็นนก หรือแบบอยากไปอยู่ใต้น้ำอะไรเงี้ย แปลงร่างเป็นปลาได้ ถ้าไม่โดนใครสักคนจับไปปิ้งก่อนนะนะ หรือว่าเราจะแปลงร่างเป็นแมวแล้วไปอ้อนใครสักคนดีนะ หรือจะแปลงร่างเป็นสัตว์แล้วเอาไปแอบฟังหรือแอบดู ระหว่างสองข้อนี้อะไรดีกว่ากัน ถ้าคุณถูกปล่อยให้อยู่คนเดียวหนึ่งเดือนคุณจะเลือกที่ไหน ระหว่างทะเลทรายหรือว่าป่า ทะเลทรายกับป่าวะผมเชื่อเลยว่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเลือกป่าอย่างแน่นอน เพราะในป่าเนี่ย มันมีแม่น้ำลำธารมีผลไม้ แต่ในทะเลทรายเนี่ยมันมันมีอะไรอะน้ำยังหายากเลยถูกปะเอาจริงๆก็อยู่ไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้วคิดจริงๆก็แบบสองวันก็ไปแล้วมั้งเนี่ย คุณอาจจะคิดไม่ถึงแต่ทะเลทรายเนี่ยมันก็มีข้อดีของมัน นั่นก็คือมันไม่มีสัตว์ร้ายเหมือนป่านั่นเอง เอ๊ะแต่งูหางกระดิ่งนี่มันก็อยู่ทะเลทรายไม่ใช่อะครับ แต่แต่นั่นแหละ นอกจากทะเลทรายมันจะไม่มีสัตว์ร้ายแล้ว มันก็ไม่มีอะไรเลยด้วย อย่างน้อยถ้าเจอสัตว์ในป่า คุณก็อาจจะแบบวางกับดักจับมันมาปิ้งกินได้นะอ่ะถ้างั้นระหว่างงูหางกระดิ่งกับหมูป่า คุณจะเลือกจับอะไรฮะ
เป็นผมเนี่ยจะจับงูนะครับเพราะมันตัวเล็กกว่า
อ่ะงั้นคุณจะกินน้ำจากไหนอะ
ก็ในที่ที่งูมันกินไง
เออแล้วของมึงละป่า ถ้าคุณอยากจะรอดเลือกป่าซะ คุณจะเลือกอะไรระหว่างชนะทุกการเดิมพันหรือสิ่งที่คุณเขียนหนึ่งอย่างจะเกิดขึ้นจริงในหนึ่งวัน มาวิเคราะห์สีน้ำเงินกันก่อน เขียนอะไรก็เกิดขึ้นจริง แต่ข้อนี้สีน้ำเงินคือมันจำกัดที่คุณเขียนทั้งหมดตลอดทั้งวันน่ะมันจะเกิดขึ้นหนึ่งอย่าง แต่ผมมองว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นนะนะ เพราะถ้าในหนึ่งวันเนี่ยคุณเขียนแค่อย่างเดียว เขียนประโยคเดียวอ่ะก็น่าจะเกิดขึ้นแน่ๆจริงไหมสมมุติคุณเขียนวันนี้โลกจะมีซอมบี้ระบาดและแบบตลอดทั้งวันนั้นเลย คุณไม่ได้เขียนอะไรอีก มันก็จะการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมคุณคิดว่ามันโกงแล้วใช่ปะแต่ดูอีกข้อชนะ ทุกการเดิมพันหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าแบบเออก็แค่จะเอาไปเล่นหวยเล่นการพนันอะไรพวกเนี้ยมันจะมีประโยชน์กว่าอีกข้อยังไง แต่ไม่นะครับไม่มันบอกว่าชนะทุกการเดิมพัน ถ้าสมมติคุณเดิมพันกับเพื่อนใช่ปะพรุ่งนี้จะมีเอเลี่ยนมาบุกโลก ถ้าคุณชนะการเดิมพันนั้น นั่นแสดงว่าพรุ่งนี้มันจะต้องมีเอเลี่ยนมาบุกโลกจริงๆ ใช่ไหมคุณสามารถทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยการเดิมพันกับใครสักคนแค่นั้นเอง ไม่ต้องเสียเวลาเขียนด้วยนะครับ
งั้นกูจะเลือกข้อนี้และเดิมพันให้มึงไม่มีแฟนตลอดชีวิต
ถ้าคุณต้องเลือกระหว่างสองข้อนี้โดนซอมบี้ไล่ตามหรือสิงโตไล่ตาม คุณคิดว่าคุณจะวิ่งเร็วกว่าสิงโตไหมอะสิงโตมันวิ่งเร็วมากเลยนะ ยังไงก็ไม่รอดอะบอกเลย แต่ถ้าคุณเลือกอีกข้อหนีซอมบี้นั่นหมายความว่าโลกกำลังถูกซอมบี้บุกอยู่ ใช่หรือเปล่า โอเค ถ้าเป็นซอมบี้แบบจาก The Walking Dead อะไรเงี้ยมันเดินช้า คุณสามารถหลบมันได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าคุณหลบมันได้แล้วอะคุณก็ยังต้องอยู่ในโลกที่มีซอมบี้บุกอยู่ แล้วต้องบอกเลยนะครับว่าในหนังหลาย ๆ เรื่องซอมบี้ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น คนที่อยู่ที่นั่นต่างหากที่น่ากลัว ไหนจะแบบพวกอาหารอะไรเงี้ยก็มีน้อยหายากอีกนะครับ ถ้าคุณมีน้ำแค่ขวดเดียวอ่ะคนอื่นก็พร้อมจะมาโซยเกียวแย่งน้ำคุณแล้ว แต่ถ้าคุณเลือกสิงโตอ่ะคุณอาจจะหนีรอดไปได้แล้วก็ใช้ชีวิตปกติแต่คิดยังไงสิงโตมันก็ไม่น่ารอดอะนะ งั้นเอางี้คุณก็ต้องเลือกแล้วละว่า คุณจะยอมอยู่ในโลกที่มีซอมบี้ซึ่งก็ไม่น่าจะนานเท่าไหร่ด้วยนะ หรือจะยอมเป็นซอยจุสิงโตตรงนั้นเลย ถ้าไม่มีทางเลือกจริงๆก็ต้องบอกว่าซอมบี้เลยกันครับ แล้วก็ซอมบี้เนี่ยก็ได้แต่หวังว่าให้มันเป็นเหมือน The Walking Dead เถอะ ถ้าเป็นซอมบี้จากหนังเรื่องอื่นก็ไม่ต่างจากสิงโตเท่าไหร่